สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับผม มาพบกับไม้พม่าที่กำลังจะแทงดอกอีกหนึ่งชนิดเลยนะครับผมเป็นไม้ป่าหน้าแล้งจากพม่า ดอกหอมครับผม ทนแดด เลี้ยงง่าย ปลูกออกดอกทุกพื้นที่แน่นอนปลูกยังไงก็ไม่ตาย ดูแต่ละชุดค่ะ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับผมเอาไปโดนน้ำแป๊บหนึ่งก็สวยแล้วครับ ตรงนี้ไม้พม่าจะดอกสีเข้มและดอกหอมนะครับผมผมบอกก่อน เอื้องกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกนะครับผมเอื้องกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกเซตนี้เป็นไม้พม่าทั้งหมดไม่ใช่ไม้ไทยนะครับผมกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ทนแดดเลี้ยงง่ายปลูกออกดอกทุกพื้นที่ และที่สำคัญเขากำลังแทงช่อดอก คิดดูครับว่าเขาโดนแดดน่ะเขายังไม่ตายเนี่ยบนภูเขาเนี่ยเอาเราเอาไปโดนน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว ผมรับรองได้เลยว่ากุหลาบมาลายแดงหางกระรอกเป็นกล้วยไม้ที่ทนแดดเป็นกล้วยไม้เดียวกันกับสกุลช้างนะครับผมดอกหอม แต่ละเซตช่างในราคาเท่าๆกันต้นขนาดสวยทั้งหมดเลยนะครับผมมีมาทั้งหมดสี่เซตเซตละประมาณกิโลกว่านะครับผม เซตละประมาณกิโลกว่านะครับผมหนึ่งเซตผมขายเจ็ดร้อยบาทรวมส่งแบบนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทรวมส่ง ราคานี้รวมส่งแล้วนะครับ รวมส่งมีค่ากล่องค่าแพ็คก็ตกประมาณ ประมาณร้อยกว่าแล้ว อันนี้ผมรวมค่าส่งนะฮะอันนี้ผมรวมไปทั้งหมดเลย รวมค่าส่งรวมทั้งหมดรวมรวมปลายทางด้วยทั้งหมดเลย จะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับผม ไม้ผมไม้ผมทุกชนิดผมจะรวมค่าส่งทั้งหมดเลย หนึ่งเข่งแบบนี้นะครับผมหนึ่งตะกร้าแบบนี้นะ กิโลกว่าเจ็ดร้อยบาทรวมส่งเอื้องกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ตระกูลช้างที่หายาก ไม้พม่าผมได้มาแค่สี่เซตสี่เข่งนะฮะ แบบนี้โอ้เยอะเลยนะครับผมคุ้มครับ เข่งละเจ็ดร้อยบาทรวมส่ง ใครรับหมดนี่สี่เข่งผมคิดแค่ สองพัน บาทรวมส่งนะ ใครสนใจกล้วยไม้ป่าแท้หายากเอื้องกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกทนแดดดอกหอมกำลังแทงช่อดอกนะครับผมไม้ป่าหน้าแล้งค่อนข้างสวยครับผมผมบอกเลยว่าสวยเอาไปยังไงแป๊บเดียวก็ฟื้นครับ ยังไงใครสนใจกุหลาบมาลายแดงนะ เข่งละเจ็ดร้อยบาทรวมส่งโทรมา add ไลน์มาหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอื้องกุหลาบมาลายแดงหางกระรอกกำลังแทงช่อดอกเข่งละเจ็ดร้อยบาท add ไลน์มาโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ